เสริมแหนบเพลาลอยพร้อมบรรทุกหนักแล้วกับคันนี้เลย ToyotaHiluxRevo เครื่องยนต์ 2.8 เครื่องใหญ่ๆ เครื่องแรงๆ ใช้งานยาวๆนะคะ กับค่าตัววันนี้นะคะ เพียง 499,000 เท่านั้นได้อะไรไปใช้งานบ้างมาดูกันเลย คันนี้นะคะเป็นปี 2023 โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆ แบบนี้ จะจัดให้เป็นล้อกระทะคู่หน้านะล้อหลังกระทะพายางบรรทุกในส่วนภายในนะคะ จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็พวงมาลัย power เดิมๆ จอกลางทัชสกรีน มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะเบาะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ สภาพกริบๆแบบนี้เลย และในส่วนด้านท้ายนะคะ จัดให้เป็นคอกแล้วแบบนี้เลย แต่ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนเป็นตู้ทึบนะคะ ขนาด2เมตร10เราก็จัดให้ได้ ในส่วนด้านล่างคันนี้เสริมแหนบเพลาลอยให้แล้วเรียบร้อยรองรับสินค้าของพี่ๆเนี่ยได้ถึง 5 ตันเลย กับเรทผ่อนเบาๆนะคะ เพียง 9 ใบเทาเท่านั้นตลอดสัญญากับค่าตัววันนี้เพียง 499,000 นะคะสายขนส่งบรรทุกหนักไม่ควรพลาดเลย มองหารถสภาพดีสภาพเดิมที่มาพร้อมใบ warranty มีการตรวจสอบให้ถึง 274 จุด และยังได้ระดับ 5 ดาวทุกคัน ท่านใดที่มองหาเอาไว้ใช้งานอยู่คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าจิ้มหน้าโปรไฟล์น้องมินติดต่อกันเข้ามาได้เลย